มาพี่น้อง ลาบไก่ ลาบไก่พี่น้องลาบไก่มื้อนี้ลาบไก่ <laughs> ลาบไก่พี่น้องลาบไก่มาพี่น้องมามาลากินลาบไก่ ผักก็มีตามมีตามกินตามมีตามเกิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่อมไก่พี่น้อง ข้าวเหนียวน่ารักน่ารักอยู่ร้านคือเก่า เมนูหลายอยู่พี่น้องโอ้ยหน้าบ้านมันทั้งตำส้มตำซั่ว ลูกโดด มาครับ คำแรกแหกมัน นี่ ต้มตำ
ใครคิดว่า มีมาดาม
สี่
ผู้หญิง
ตอนนี้มีแปดคน
บอก
อืม
บอกให้ มันมาธนาคารเรามันบอกว่าว่าสิ้นเดือน
อืม
ว่าเงินคนนี้เขาบอก
เฮ้ยเขายังไม่ได้ชิมไก่เลยว่ามันแซ่บไม่แซ่บวะเนี่ย
บอกเงินเงินอันนี้บ่เห็นในธนาคาร ไปธนาคารมันนั่นแหละ อืม
มาชิมหน่อยดิ
มันนั่นแหละมันมันหน้าเคาน์เตอร์เขาบอกว่ารออาทิตย์หนึ่งถึงจะรู้
อืมอืม อืมอืมอืม
รออาทิตย์หนึ่งทำไมต้องรออาทิตย์หนึ่งบัตรเงินสูงก็ดูสวิตถึงที่วางที่นะ บัตรธนาคารน่ะมันมันก็เข้าเข้าลูกค้ามันเด้อ เดี๋ยว
ตำซั่วพี่น้อง
อืมรอสิ้นเดือนว่าเงินเข้าไหมพี่ก็รอสิ้นเดือนเนี่ย
อืม
อืม หลักฐานเรามีแล้วมันบอกพี่ไปแจ้งตำรวจเลยนะอยู่อยู่ธนาคารนี้ถ้ามันให้มึงพี่เล่ากับมึงมึงมาแจ้งตำรวจเลยเวลามันเรียกเงินมา อืมธนาคารกสิกรพี่บอก ดีมันก็ไม่ยอมลอง ดีก็ไม่ยอม มันว่ามันได้ใบเดียวมาเถียงธนาคารไม่เลย
อืม
อืม
ผักนี่ขมดีดีพี่น้อง
เดี๋ยวพี่จะไปอีกถ้าสิ้นเดือนพี่จะไปดึงดึงสลิปออกมาจากธนาคารอีก แต่พี่จะไปหามันอีกมันบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนมึงมามันว่ามาก่อนสิ้นเดือน
อืมอ่อมไก่ โอ้ สมมือเลยดีดี
ลอง พี่รู้ว่าเขาเอาเข้าธนาคารไหน
อืม
เราจะไปรู้ได้ไงถ้าธนาคารขายธนาคารเขาเรามีสองบองเนี่ย ถ้าเป็นคนเจ้าของร้านอ่ะ มันเอาบ้องไหนให้เราดูเราก็ไม่รู้ มีไงที่เราไม่รู้จากบ้องเขาอ่ะมันว่าไม่มีก็แล้วไปไง อืมสำคัญมันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับตั้งแต่ธนาคารเรารีดออกมาทีนั่นเห็นธนาคารทีนั่นทีแรกทีนั่นบอกอีบอกอีนี่อีบอกคนจีนบอกว่าเอ้ามันมึงดูดเขาไปสองครั้งมันก็บล็อกเต้ให้เขามันบอกว่า
ลาบไก่พี่น้องเหรอ ชีวิตในครัวพี่น้อง ตามนี้ตามเกิด อืม ออมไปหัวหอมต้นหอมพี่น้อง ออมไก่ อืม อุ้ยคำยังไงพี่น้องเหรอ ออมไก่พี่น้อง <coughs>
มึงนึกว่ากูกินไม่เผ็ดกว่ามึงเหรอ กูมาส่องกู
หลายคนพี่น้องลาบไก่ เปลี่ยน ครับคลิปกินข้าวอยู่ร้านอาหารเนี่ย พีซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พีซีนำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะฝากสวัสดีพี่ยูทูบด้วย ฝากสวัสดีพี่น้องด้วยนี่ครับ ขับข้าวแลงอยู่ร้านอาหารคือเก่าพี่น้องเด้อครับครับมักก็อย่าลืมฝากด้วยครับเด้อ เดี๋ยวครับเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าครับผมขอคำว่าสวัสดีบ๊ายบาย